ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าโดยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดจัดงานแถลงข่าวแผนงานส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้โครงการ Honda Safety Thailand ถ่ายทอดทักษะขับขี่ที่ถูกต้อง ประกาศเปิดรับอบรมผู้ขับขี่บิ๊กไบค์ทุกแบรนด์เพื่อยกระดับความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์
กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ต่อยอดจากปีที่แล้วนะครับว่าเราได้ทำอะไรไปนะฮะจากการที่เราได้ใช้ข้อมูลจากที่เราใช้ทาง เอ ที นะฮะเขาได้บอกว่าอันตรายต่างๆนี้เกิดขึ้นมาเพราะเหตุอะไร มีทั้งความเร็วทั้งเมา พวกเรานะครับก็เป็นสมาคมนะครับ สมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทยนะก็ประกอบด้วยยามาฮ่าซูซูกิ กาวาฮอนด้านะครับ เราก็เปิดใจกว้างครับ เพราะว่าเรา ควรจะให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์นะทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับไม่ว่าเขาจะขี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยได้รับความปลอดภัยว่าการคาดการณ์อุบัติเหตุหรืออะไร จริงๆแล้วทางนักวิชาการเขาเรียกว่า perception failure นะครับ ก็คือเพราะว่า ในที่เกิดเหตุนะครับ วิ่งไปชนรถจอดอยู่ ไม่มีรอยเบรกเลยนะครับ ก็แสดงว่าตัวเขาเองพอเห็นรถหยุดเขาเขาไม่ไม่รู้จะทำอะไรดี การที่ว่าตัดสินใจไม่ถูกก็เลยบอกว่าตกใจทำอะไร อันนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรอ่ะอันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เราก็มีสามารถมี riding simulator ซึ่งก็เหมือนกับนักบินหรือคนขับรถนี่นะฮะเราเอาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ที่เกิดมาแล้วมาจำลองนะครับ แล้วก็ทำแล้วก็ออกมาส่งมาในเครื่อง ให้เขาได้ฝึกจริง ๆ เลยนะครับ
ถ้าไฮไลท์สุดเนี่ยนะคะก็คือเป็นการที่เราเปิดศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda ของเราทั้ง สี่ แห่งเนี่ยรับลูกค้า Big Bike ทุกแบรนด์นะทุกค่ายสามารถที่จะมาเรียนหลักสูตร Big Bike ที่เราได้นะคะก็คือเราในฐานะที่เป็นผู้นำขับเคลื่อนความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเราก็มองว่าสถิติอุบัติเหตุในประเทศไทยเนี่ยยังสูงอยู่นะคะแล้วก็สาเหตุหลักๆมาจากผู้ใช้ที่ขับเร็วนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมคาดการณ์ความเสี่ยงที่ไม่ไม่คาดการณ์ความเสี่ยงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่หลีกเลี่ยงการชนนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นประเด็นหลักที่เราศึกษาจากข้อมูลการ survey ของทางศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งชาตินะคะเราก็เลยเอามาพิจารณาว่าเรามีศักยภาพมีศูนย์ฝึกที่ได้มาตรฐานระดับโลกเรามีครูฝึกที่มีฝีมือชนะเลิศในระดับเอเชียโอเชียเนียนะคะก็คือทุกอย่างเนี่ยเราพร้อมหมดเราก็เลยยินดีที่จะเปิดบ้านเรานะคะให้กับค่ายอื่นผู้ใช้บิ๊กไบค์เนี่ยได้มาเรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกต้องนะคะเพราะเรามองว่าขี่ได้ไม่ใช่ขี่เป็นนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะขับขี่บิ๊กไบค์ให้ได้ระดับเซียนเนี่ยควรจะต้องมาเรียนกับโปรคือทาง Honda เรามองว่าเรื่องขับขี่ปลอดภัยอ่ะเป็นเรื่องของทุกคนเป็นเรื่องของทุกค่ายพอเราลงไปอยู่บนถนนเนี่ยมันก็คือเส้นทางเดียวกันและไม่ว่าจะค่ายไหนแบรนด์ไหนก็เลยคิดว่าถ้าทุกคน เรียนรู้เรื่องขับขี่ปลอดภัยอ่ะเราก็มุ่งไปสู่เส้นทางของ Zero Accident ด้วยกันค่ะที่ถนนรามคำแหงเนี่ยค่ะเราเปิด Night Course นะคะก็คือตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มก็สามารถที่จะมาเรียนได้นะคะก็รายละเอียดของคอร์สเนี่ยก็คือเช็คได้ในเว็บไซต์นะคะว่ามีเปิดสอนอะไรบ้างก็ยินดีอยากจะให้มาใช้ประโยชน์ช่วงเวลาหลังเลิกงานนะคะแล้วก็อากาศไม่ร้อนด้วยที่สำคัญช่วงนี้เข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยกลางวันบางคนอาจจะแบบไม่อยากมาเรียนก็เลือกที่จะมาใช้เวลาตอนเย็นให้เป็นประโยชน์ได้สมัครได้เลยค่ะเรามีคอร์สเปิดเรื่อยๆนะคะติดต่อที่ศูนย์ฝึกกรุงเทพได้เลยค่ะ